ไปเล่ไปหาหมอ
ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา
มามีไปด้วยมามีไปไปกับชีได้ไหมอะไปนั้นอะ
ไม่ได้ลูก
ทำไมอะ
มันช้าแล้ว เดี๋ยวหนูต้องอาบน้ำนอน นี่ไงเนี่ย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  bye bye ไป bye bye
ไม่เล่
bye bye ไบเล่ไป bye bye
อะ ไม่
อ่ะ
เล่ เ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาร้องทำไมลูกไปฉีดยาเฉยๆไบเล่ไปฉีดยาเฉยๆ
เมื่อกี้ไม่อยากให้ไปเล่ไปอ่ะ
ถ้าให้ไบเล่ไม่ไปฉีดยาไบเล่จะป่วย
เมื่อกี้ไม่อยากให้ไปเล่ไปเพราะว่านั่นมันหมาของคี
เดี๋ยวบางพามันกลับมา
แต่มันนานอ่ะ
ไม่นานล
มันไกูล
ก ไม่